เวลาที่เรากุ๊กกิ๊กกับสามีหรือกับแฟนเรานะคะ บอกเลยว่าเรื่องกลิ่นสำคัญมากๆนะคะ แล้วก็เรื่องสัมผัสสำคัญมากๆ เพราะว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะคะ เป็น sense ทุก sense ที่มันจะทำให้เวลาที่คุณเนี่ยมีช่วงเวลาที่มี passion กับแฟนนะคะ มันสมบูรณ์แบบแล้วบอกเลยนะคะว่า Passion Plus นะคะจะเป็นตัวช่วยสำคัญที่จะทำให้เวลาคุณกุ๊กกิ๊กกับแฟนเนี่ยมีอรรถรสมากขึ้นค่ะ ถ้าคุณนะคะทาโลชั่นตัวนี้ก่อนที่คุณจะทำการบ้านคืนนี้ใช่ไหมมันก็จะทำให้ผิวกายของคุณนะคะ มีความนุ่มชุ่มชื้นเวลาเขาสัมผัสลูบไล้นะคะ มันก็จะไม่สะดุดไม่รู้สึกว่าหยาบกร้าน แต่ไม่ต้องกังวลนะคะว่ามันจะเหนียวเหนอะหนะเพราะเราออกแบบมาด้วยนวัตกรรม nano white นะคะ lotion to water คือพอทาไปปุ๊บเนี่ยมันจะซึมเข้าไปในผิวคุณแบบที่ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งสำคัญมากก็คือเรื่องของกลิ่นค่ะเวลาที่คุณทาลงไปทั้งตัวนะคะ มันจะทำให้กลิ่นตัวคุณอ่ะเหมือนกลิ่นตัวของสาวเฟรชชี่นะคะ มีความแบบอ่อนโยนนะคะ เวลาที่เขาได้กลิ่นกายของคุณ มันก็จะช่วยเพิ่มความรู้สึกของเขาในคืนนั้นนะคะ ทั้งเรื่องของรูปกลิ่นแล้วก็สัมผัสบอกเลยค่ะว่า ตัวเนี้ยจะช่วยทำให้ passion ของคุณเวลาคุณกุ๊กกิ๊กกับแฟนเนี่ยมันมีความหมายแล้วก็ฟินมากขึ้นจริง ๆ ค่ะ